เคยกินบ่นี่
เคยบ่เคย
เคยหรือบ่เคย
บ่เคยบ่เคย
แน่ เนาะเพิ่นบ่เคยกินกุ้งเพิ่นว่าซื้อกุ้งมาฝากอีแม่แน่เนาะก็เลยว่าจัดให้เนาะสองกิโลแนะนำตัวได้ไหมเจ้า
โอ้ยว่าบ่เป็น
สวัสดีจ้าแม่ตู่จอยเด้อจ้า <laughs> เจ้าเคยกินมานี่กุ้งตัวใหญ่ๆเนี่ยโอ้ยเนื้อคนเด้งเลยกุ้งสดๆเลยเด้อ
อืมกุ้งสดๆกินแซ่บมา
เชฟที่ไหนยังไม่ได้กินเจ้านี่ตอแหลได้นี่
อ่า
<laughs> ที่ไหนนี่ตอแหลอยู่เป็นเด้ออยู่เป็นเนาะ ว้าว
อืม
ป้อนเลย หักแหกแจ่วซีฟู้ดนี่สูตรเข้มข้นเนาะคุยหลายๆอ่าอ่าอืม
ฮะ อืม
อืมเต็มปากเลย แก้ข่าวี
ยังอ ก
ล่างมาไข่หลัง ตูละจอก
กินจนกิน เอาแล้ว
เสาจังไหนอีเมลดอกเสาแล้วบ่
โอ้ยมันเผ็ด
คำละล้าน
เออคำมาลาน คำมาลานเอามา
เอ้ยเรามักได้ขนาดนั้นอ๋อคำละล้าน
อืม